สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุคที่อังกฤษทั้งแผ่นดิน ถูกคุกคามโดยนักรบจากทิศเหนือ ไวกิ้งเดนมาร์ก จากวันที่พวกเขาเพียงปล้นและเผาอาราม กลายเป็นวันที่พวกเขายึดทั้งเมือง ตั้งรกราก และสร้างอาณาจักรของตนเองขึ้นในหัวใจของอังกฤษ เรื่องนี้คือตำนานแห่ง Danelaw สงครามที่เปลี่ยนไวกิ้งจากปีศาจให้กลายเป็นกษัตริย์ หลังศึกอารามลินดิสฟาน ข่าวลือเรื่องทองของอังกฤษแพร่ไปทั่วสแกนดิเนเวีย ชายหนุ่มจากเดนมาร์ก นอร์เวย์ และสวีเดนต่างรวมตัวกันเป็น กองทัพยิ่งใหญ่แห่งฤดูหนาว ปี 865 ทัพไวกิ้งจำนวนมหาศาลยกพลขึ้นบกที่อังกฤษตะวันออก นำโดยอีวากระดูกเหล็ก และฮาฟแดนแร็กนาซัน ลูกชายของตำนานแร็กนา เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่ทองอีกต่อไป แต่คือ ดินแดน เพราะทองคำจะหมดได้ แต่แผ่นดินจะสืบทอดต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามยึดครองอังกฤษ ทัพไวกิ้งเขายึดเมืองยอร์กได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ พวกเขาตั้งถิ่นฐาน สร้างบ้านเรือน โรงตีเหล็ก และที่สำคัญคือสร้าง ตลาดค้าขาย นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ภายหลังถูกเรียกว่า Danelaw ดินแดนแห่งกฎหมายเดนมาร์ก ในดินแดนนี้ไวกิ้งปกครองร่วมกับชาวอังกฤษ มีกฎหมายของตนเอง ภาษา การแต่งงานและการค้าขาย แม้จะมีสงคราม แต่การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมก็เกิดขึ้นพร้อมกัน จากนักปล้น พวกเขากลายเป็นช่างตีเหล็ก เกษตรกรและพ่อค้า แต่อังกฤษก็ยังไม่ยอมจำนนทั้งหมด เพราะทางใต้ยังมีอาณาจักรเวสเซ็ก และกษัตริย์ผู้ไม่ยอมสยบ ชื่อของเขาคืออัลเฟรดแห่งเวสเซ็ก ชายผู้มีทั้งความศรัทธาและสติปัญญา ในขณะที่กษัตริย์องค์อื่นแตกตื่นหนีสงคราม อัลเฟรดกลับรวบรวมชาวบ้านและทหาร สร้างป้อมไม้รอบเมือง ระบบป้องกันที่เรียกว่าเบิร์ส และเริ่มต่อสู้ด้วยกลยุทธ์ที่ไวกิ้งไม่คุ้นเคย เราจะไม่วิ่งหนีปีศาจจากทะเลอีกต่อไป ปี 878 ศึกเอดิงตันปะทุขึ้นกลางสายฝน อัลเฟรดนำกองทัพอังกฤษตะวันออก เข้าปะทะกับทัพเดนมาร์กของกูทารุม เสียงฝนกระแทกโล่ โล่กระแทกโล่ แสงสายฟ้าแลบผ่านหมวกเหล็ก เป็นสงครามที่ศรัทธาปะทะกับชะตา และเมื่อฝุ่นควันจางลง อังกฤษยังคงยืนอยู่ หลังสงคราม อัลเฟรดทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่สังหาร แต่เลือกเจรจา กษัตริย์ทั้งสองฝ่ายตกลงแบ่งเขตแดน อังกฤษตอนใต้เป็นของอัลเฟรด ส่วนตอนเหนือตั้งแต่ลอนดอนขึ้นไป กลายเป็นของไวกิ้งเดนมาร์กภายใต้ชื่อ Danelaw ในเวลานั้นคำว่าศัตรูเริ่มเปลี่ยนเป็นเพื่อนบ้าน ชาวอังกฤษกับไวกิ้งเริ่มค้าขาย แลกเปลี่ยนคำพูด และแต่งงานกัน เลือดทั้งสองสายเริ่มผสมผสานจนแยกไม่ออกว่าใครคือผู้รุกราน เวลาผ่านไปไม่ถึง100 ปี ลูกหลานของไวกิ้งและชาวอังกฤษเริ่มเกิดขึ้น พวกเขาพูดสองภาษา สวมกางเกงหนังและเสื้อคลุมผ้าขนสัตว์ กินอาหารแบบอังกฤษ แต่สาบานต่อเทพโอดิน และพระเจ้าในเวลาเดียวกัน เมืองยอร์กกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่ใหญ่ที่สุดของเกาะ และอังกฤษไม่ใช่ของอังกฤษอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นบ้านใหม่ของเลือดนอร์ส ศตวรรษต่อมา จากสายเลือดที่ผสมกันของชาวเดนมาร์กและอังกฤษ ได้ถือกำเนิดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่คานูทมหาราช เขาคือชายผู้ครองทั้งสามอาณาจักร อังกฤษ เดนมาร์ก นอร์เวย์ ในเวลาเดียวกัน กษัตริย์คนูตไม่ใช่นักรบผู้บ้าสงคราม แต่เป็นผู้ปกครองที่ใช้ศรัทธาและเหตุผล รวมโลกที่เคยแตกแยก เขาแต่งงานกับหญิงอังกฤษ อุปถัมภ์โบสถ์และทำให้เลือดของโอดินและพระเจ้า หลอมรวมกันในบัลลังก์เดียว จากเถ้าถ่านของสงคราม เกิดเป็นอาณาจักรใหม่ของยุโรป ศึก Danelaw ไม่ได้จบด้วยความพ่ายแพ้ของใคร แต่มันจบลงด้วยการเปลี่ยนแปลง อังกฤษได้ภาษาใหม่ ได้ระบบกฎหมายใหม่ และได้เลือดใหม่ที่หลอมรวมผู้คนทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน ส่วนไวกิ้ง พวกเขามิหายไปจากประวัติศาสตร์ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปที่เรารู้จักในวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของสงครามสร้างอาณาจักร Danelaw และศึกยึดครองอังกฤษ สงครามที่ทำให้ปีศาจจากทิศเหนือ กลายเป็นผู้ปกครองแห่งยุโรป